สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมป๊อปเพชรยนต์อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมมีรถเข้าใหม่มานำเสนอนะครับ ใหม่สดๆร้อนๆเลยนะครับ เข้ามาไม่กี่ชั่วโมงก่อนหน้านี้เท่านั้นเองนะครับ เป็น Toyota Revo สองจุดสี่ E Plus Prerunner นะครับ สี่ ประตูตัวสูงสีดำเกียร์ออโต้นะครับ คันนี้ไฮไลท์มากครับ อยู่ที่เลขไมล์เลย สามหมื่น กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ ท่านใดหาอยู่นะ ไม่ควรพลาดเลยนะครับ ราคาเบาๆนะครับ ผ่อนนานสูงสุด แปดสิบสี่ งวด งวดละประมาณ หนึ่งหมื่น ต้นๆเท่านั้นเองนะครับ สำหรับคันนี้ ท่านใดอยู่ต่างจังหวัดนะครับ เห็นแล้วอยากจัดไฟแนนซ์นะครับ เรามีบริการไฟแนนซ์จัดให้ถึงที่เลย มีบริการรถสไลด์จัดส่งให้ทั่วประเทศด้วยเช่นเดียวกันนะครับ หากไม่สะดวกมารับรถด้วยตนเองนะ มีรถสไลด์ให้นะครับ คิดเงินตามระยะทางนะครับ สวยๆ ไม่อยากให้พลาดกันเลยนะครับ เลขไมล์น้อยๆ เจ้าของเดิมนะ เอามา turn นะครับ ขออภัยไม่ใช่มา turn นะครับ เอามาขายเจ้าของเดิมเป็นชาวต่างชาตินะครับ พอดีเขาจะกลับต่างประเทศแล้วนะครับ ก็เลยมาขายให้เพชรยนต์เหมือนเดิมนะครับ ซื้อรถจากเราไปนะครับ เพชรยนต์นะ มาขายที่เพชรยนต์ก็ได้เหมือนกันนะครับ เรายินดีรับซื้อนะครับ สวยไม่อยากให้พลาดนะครับ ตัว E Plus นะ แตกต่างจากตัว E ธรรมดายังไงนะครับ แตกต่างด้านหน้านะครับ แตกต่างที่ไฟเลยนะครับ แล้วก็จะมีจอกลางนะครับ จอทัชสกรีน แล้วก็จะมีกล้องมองหลังให้ด้วยนะครับ แตกต่างจากตัว E ประมาณนี้นะครับ ช่วงนี้นะครับเรามีโปรโมชั่นนะครับ ขับฟรี เก้าสิบ วันด้วยนะครับ หากท่านใดนะครับ ไม่สะดวกที่จะใช้ตังจ่ายค่างวดตอนนี้นะครับ เรามีโปรโมชั่นขับฟรี เก้าสิบ วันให้ด้วยนะครับ ออกรถวันนี้ผ่อนอีกทีปีหน้ากันไปเลยนะครับ ไม่ต้องใช้ตังค์นะ คันนี้จัดดาวกันไปเลยนะครับ พาไปดูนะครับ รายละเอียดของตัวรถเข้าใหม่นะครับ ว่าสภาพจะเป็นยังไงนะครับ ผ่านการใช้งานมาครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ลูกค้าจากเพชรยนต์เรานี่เองนะครับ ฝากระโปรงด้านหน้านะครับ มีริ้วรอยนะ เดี๋ยวลองปั่นสีดูนะครับ มีริ้วรอยพวกสะเก็ดหินเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ ไม่มีผลต่อการใช้งานอย่างแน่นอนนะครับ ในส่วนของงานสีนะตามตรงนะ เพชรยนต์เราต้องเก็บงานอยู่แล้วนะครับ แต่การันตีโครงสร้างให้นะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำอย่างแน่นอนนะครับ มั่นใจได้เลยนะครับ ด้วยประสบการณ์เปิดมาแล้วกว่า ยี่สิบสาม ปีนะครับ ของทางเพชรยนต์เรานะครับ ตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะครับ สามารถมารับชมได้ทุกวันเลยนะ แวะมาดูได้นะครับ มาคุยกันนะครับ ยินดีให้คำปรึกษา ยินดีให้คำแนะนำเลยนะครับ ไฟด้านหน้านะครับ ไฟโปรเจคเตอร์ลูกแก้วกลมๆแบบนี้นะ ไฟ แอล อี ดี สวยๆนะครับ มาพร้อมกับ Daytime Running Light นะครับ ด้านบนนะ แถบเลี่ยงนะครับ ส่องสว่างตอนกลางวันนะครับ สวยมาก หน้าล็อกโคนะครับ หรือหน้าหล่อนะครับ แบบนี้ หน้าหล่อนะครับ เขาจะตกแต่งไปด้วยสีดำ Piano Black นะครับ ตัดกับสีโครเมียม มีตาโลโก้โตโยต้าอยู่ตรงกลางใหญ่ๆแบบนี้ แบรนด์หลักอยู่แล้วนะครับ โตโยต้านะ ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้นะครับ ไฟ แอล อี ดี สวยๆนะ ไฟตัดหมอกเป็นแบบ แอล อี ดี เรียบร้อยแล้วนะครับ ครอบไฟตัดหมอกเขาก็จะเป็นสีดำ piano black นะครับ ตัดกับขอบโครเมียมสวยๆเลยนะครับ ท่านใดสนใจนะ หน้าหล่อคันนี้ติดต่อเข้ามาผมได้เลย ป๊อปเพชรยนต์ ศูนย์หกสี่ หกสี่สอง สามเก้าห้าห้า เบอร์โทรสามารถ add ไลน์ได้นะครับ ยินดีให้คำปรึกษายินดีให้คำแนะนำเลยนะครับ อยู่ใกล้อยู่ไกลออกง่ายได้ทุกอาชีพนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้าราชการพนักงานบริษัทนะครับ อาชีพส่วนตัวหรือว่าเกษตรกรต่างๆนะครับ ได้หมดเลยนะครับ โทรเข้ามาหาผมเลยนะครับ เดี๋ยวผมหาทางออกให้นะครับ ขอแค่มีที่มาที่ไปของเงินชัดเจนเท่านั้นเองนะครับ มาดูกันนะว่าต้องเก็บส่วนไหนบ้างกันชนหน้าเนี่ยต้องเก็บอยู่แล้วนะครับ เนื่องจากพวกริ้วรอยสะเก็ดหินเนาะ ริ้วรอยเล็กๆน้อยๆนะครับ กันชนหน้าฝากระโปรงอ่ะตีว่าเก็บงานเลยนะครับ มาดูชิ้นส่วนอื่นกันว่าต้องเก็บงานอะไรตรงไหนยังไงบ้างนะครับ แก้มนะครับ ปั่นสีน่าจะได้นะครับ อาจจะมีริ้วรอยเล็บแมวบ้างเล็กน้อยเท่านั้นนะ โครงสร้างเดิมๆนะครับ ร่องไฟของเขาดูได้เลยนะ ถ้ารถเกิดอุบัติเหตุมานะครับ ร่องไฟตามกันชนหน้าแก้ม หรือว่าร่องไฟฝากระโปรงกับแก้มนะครับ เขาจะไม่เสมอกันนะ แต่คันนี้นะครับ ร่องไฟเขาจะเสมอกันหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนี่ดูได้เลยนะครับ ร่องไฟประตูกับแก้มพวกนี้นะ เขาจะเสมอกันทั้งหมดนะครับ รถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุมาอย่างแน่นอนนะครับ สวยๆแบบนี้ มาดูในส่วนของล้อแม็กกันบ้างนะครับ แม็กอัลลอยแท้เดิมโรงงานเลยนะครับ แม็กดันลอปนะครับ ซีรีส์ยาง สองหกห้าหกห้า อาร์ สิบเจ็ด แม็กขอบ สิบเจ็ด ระบบเบรกคู่หน้าได้เป็นดิสคู่หลังได้เป็นดัมนะครับ แม็กหกรูใหญ่ๆแบบนี้นะ รับน้ำหนักสบายๆนะครับ มาดูปียางกันสักนิดนึง ปีหนึ่งแปดนะครับ ยางปีหนึ่งแปดนะ มาดูดอกยางกัน ดอกยางก็ยังนิ่มๆนะ รถใช้งานปกตินะครับ ใช้งานได้นะครับ อีกสักสองปีน่าจะได้อยู่นะครับ มาดูการโครงสร้างด้านในนะครับ หัวน็อตเดิมๆนะครับ โช้คเดิม สปริงเดิมนะ ไม่มีรอยผุกร่อนหรือว่าร่องรอยของการเกิดอุบัติเหตุแต่อย่างใด คัสซีสวยๆนะ ดูได้เลยคุณผู้ชม ด้านในคัสซีต่างๆ ไม่มีสนิมนะครับ สวยมากน่าใช้ หาอยู่ เอาเป็นว่าไม่ผิดหวังแน่นอน ได้คันนี้ไปใช้งานนะครับ กระจกมองข้างได้เป็นสีโครเมียมนะ พับและปรับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ไฟเลี้ยวเป็นแบบ แอล อี ดี นะ อยู่ในตัวกระจกมองข้างเลยนะครับ กระจกทุกบานนี่ กระจกไม่ว่าจะบานหน้าบานข้างบานหลังนะครับ เป็นกระจกโตโยต้ารอบคันเลยนะครับ ป้ายภาษีหมดปีหน้ากันไปเลย สิบสอง กุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด นะครับ หมดปีหน้าเลย กันศาสตร์มีให้เรียบร้อยแล้วนะครับ มือเปิดของตัวนี้จะได้เป็นโครเมียมนะครับ สองจุดสี่ E plus นะครับ บันไดข้างนะ ไม่มีความเสียหายใดๆเกิดขึ้นนะ บันไดเดิมๆนะ บันไดของเขาจะเป็นสีดำด้านนะครับ แข็งแรงทนทานนะ ของคู่ตัวของเขาอยู่แล้วมาแบบนี้นะครับ มาดูด้านบนกันนะครับ หลังคา เดี๋ยวปั่นสีให้นะ ตรงนี้อาจจะเป็นแค่คราบดินคราบฝุ่นเท่านั้นเองนะครับ อาจจะเป็นคราบดินคราบฝุ่นเท่านั้นเองนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ มีรถจะเข้ามาจอดนะครับ เดี๋ยวพาไปดูภายในกันต่อ เอาละครับ มาต่อในส่วนของภายในคันนี้กันบ้างดีกว่านะครับ ภายในเขาจะคุมโทนไปด้วยสีดำนะครับ อาจจะมีรอยเลอะรอยคราบบ้างนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราทำสปาขัดสีให้ใหม่อยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องเป็นกังวลไปนะครับ ภายในคุมโทนไปด้วยสีดำนะ มีจอทัชสกรีนให้นะครับ นี่สวยๆนะครับ เบาะนะที่จริงนะครับตัว E จะไม่ได้เบาะหนังนะ เจ้าของเดิมไปหุ้มหนังมาให้ใหม่นะครับ สวยๆเลยนี่เบาะเต็มใบนะ มีตารีโวให้ด้วย เบาะดำด้ายแดงนะครับ นี่ทรงคล้ายๆ ที อาร์ ดี เลยนะครับ เบาะดำด้ายแดงนะ แผงประตูนะครับ ไม่มีช้ำไม่มีตำหนินะคุณผู้ชมดูได้เลยนี่ สวยๆนะ ไม่ว่าจะเป็นซีลด้านข้างนะครับ หัวน็อตไม่มีแกะไม่มีไขเลยนะครับ แผงประตูไม่มีช้ำเลย ภายในหุ้มหนังมาให้ใหม่หมดแล้วนะครับ วัสดุแผงข้างต่างๆ ตรงนี้นะ เป็นหนังด้ายแดงนะครับ สวยๆอุปกรณ์ต่างๆใช้งานได้ปกติทั้งสิ้น หัวน็อตไม่มีแกะไม่มีไขนะ ซอกประตูสวยมากนะครับสำหรับคันนี้เจ้าของดูแลรักษาดีมากๆ สครับเพจโตโยต้าตรงรุ่นเลยนะครับ เสา A เสา B นะ หัวน็อตไม่มีแกะไม่มีไขนะครับ มาดูโครงสร้างกันนะ เดี๋ยวแกะให้ดูนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่เม็ดอาร์คต่างๆนะครับ ดูได้เลยนะคุณผู้ชมเม็ดอาร์คพวกนี้นะครับเขาจะเชื่อมโดย robot โรงงานนะครับ นี่เม็ดอาร์คอยู่ครบทุกเม็ดทุกจุดแน่นอนรถทางเพชรยนต์เรานะการันตีนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำนะครับ หัวน็อตประตูต่างๆนะไม่มีแกะไม่มีไขนะ ดูผ่านหน้าจอตรงนี้เลยนะครับ ดูคลิปกับผมนะป๊อปเพชรยนต์นะครับ เหมือนได้ดูรถด้วยตนเองเลยนะครับ เม็ดอาร์คนะครับ มันอาจจะย้อนแสงทางนิดนะ มองเห็นไหมเอ่ย ต้องขออภัยด้วยนะครับ มันมืดไปสักนิดนึง แต่เม็ดอาร์คเดิมๆนะอยู่ครบทุกเม็ดทุกจุดแน่นอนนะครับ สวยๆแบบนี้นี่เม็ดอาร์คต่างๆนะ ครบทุกเม็ดทุกจุดนะครับ การันตีโครงสร้างให้อยู่แล้วนะครับ ดูรถกับผมนะ ดูคลิปนี้กับป๊อปเพชรยนต์เพชรยนต์นะครับ เหมือนได้ดูรถตนเองด้วยตนเองอยู่ที่บ้านกันไปเลยนะครับ สวยๆนะครับ ไม่อยากให้พลาดเลยนะครับ ผ่อนเพียงหมื่นต้นๆเท่านั้นเองนะครับสำหรับคันนี้ออกง่ายได้ทุกอาชีพเลยนะครับ ตอนนี้ผมรีวิวตากแดดกันไปเลยนะครับ ร้อนมากนะครับ ตอนนี้ช่วงบ่ายๆนะครับ ประตูด้านหลังนะครับ ซีลเดิมๆนะ หัวน็อตเดิมๆไม่มีแกะไม่มีไขเลยแผงประตูนี่ สวยมากนะครับ หุ้มหนังมาให้หมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเบาะหน้าเบาะหลังนะครับ เจ้าของเดิมหุ้มหนังมาให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ แสงอาจจะเข้านะ แดดแรงมากๆเช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวผมรีบไปหน่อยนะ นี่เม็ดอาร์คนะครับ เดิมๆครบทุกเม็ดทุกจุดไม่ว่าจะเป็นประตูด้านหน้าหรือว่าด้านหลังนะครับ โครงสร้างเดิมๆเลยนะครับสำหรับคันนี้ได้เกียร์ออโต้ด้วยนะครับ เลขไมล์เพียง สามหมื่น กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ งานสีนะอาจจะมีแค่กันชนหน้ากับกันชนหลังเท่านั้นเองนะครับ ที่ต้องเก็บงานนะ ส่วนอื่นนะครับ ปั่นสีก็น่าจะออกนะครับ เป็นเหมือนรอยเล็กๆรอยน้อยเท่านั้นเองนะครับ ด้านหลังนะคัสซีสวยๆนะครับ นี่ไม่มีรอยผุก่อนนะ ไม่มีร่องรอยของการเกิดอุบัติเหตุแต่อย่างใดนะครับ ด้านหลังนะ สวยๆแบบนี้นะครับ หาอยู่รถพร้อมใช้นะครับ เดี๋ยวรออีกสักนิดนึงพร้อมใช้แน่นอนนะครับสำหรับคันนี้ ไฟด้านหลังนะครับไม่มีแตกไม่มีร้าวนะโลโก้ Toyota Hilux E Revo มีให้ครบถ้วนนะครับไฟเบรกดวงที่สามอยู่ที่ฝาท้ายด้านหลังเรียบร้อยแล้วนะครับ ฝาท้ายด้านหลังนะมือเปิดได้เป็นสีโครเมียมนะครับมีกล้องมองหลังให้ด้วยนะครับกันชนท้าย มีให้นะครับกันชนท้ายเป็นโครเมียมตัดกับสีดำด้านนะครับ ป้ายทะเบียนแปดกไก่ทอพุเท่าห้าแปดสี่หนึ่งกรุงเทพมหานคร ได้ป้ายทะเบียนนี้เลยนะครับ มาดูช่วงล่างกันบ้างนะครับ ช่วงล่างนะยางอะไหล่มีให้เฟืองท้ายไม่มีหยดไหลเยิ้มนะครับท่อเดิมๆแหนบเดิมๆโช้คเดิมๆนะเพลาหรือว่าเฟืองท้ายนะไม่มีหยดไหลเยิ้มแน่นอนสำหรับคันนี้นะครับ อาจจะมีกันชนหลังนะที่บุบตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราเก็บงานให้ตรงนี้ไม่ต้องเป็นกังวลไปนะครับรถเพิ่งเข้ามาใหม่นะยังปรับสภาพไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาดู liner ด้านหลังนะครับเป็นของ Toyota แท้ๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ liner สวยๆนะอาจจะมีรูตรงนี้นะเดี๋ยวเราทำการอุดให้นะครับแต่ไม่ถึงโครงสร้างของตัวเหล็กนะ นี่ ตัวเหล็กไม่ได้โดนเจาะนะครับตัวนี้นะมีเพียง liner นะครับที่โดนเจาะไปเดี๋ยวอุดให้ถ้าอุดไม่สวยเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะครับ มาดูโครงสร้างกันด้านหลังนะครับเม็ดอาร์คครบทุกเม็ดทุกจุดหัวน็อตเดิมๆไม่มีแกะไม่มีไขนะครับร่องกระบะนะเจ้าของไม่ได้ใช้งานดักแทบจะไม่ได้ขนของเลยนะครับคุณผู้ชมดูนะไม่มีริ้วรอยเลยนะครับพวกนี้นะตามร่องกระบะตรงนี้หากรถใช้งานนะพวกนี้เขาจะถลอกถลอกนะครับ อันนี้ก็ยังเดิมๆนะปั๊ม R ปั๊ม L นะครับอยู่ครบถ้วนเม็ดอาร์คครบทั้งสองฝั่งเลยนะครับกระบะด้านหลังเนี่ยไม่มีอุบัติเหตุแน่นอนนะครับมั่นใจได้เลยฝาท้ายหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีไขไม่มีการขยับใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับหากท่านใดสะดวกมารับชมด้วยตนเองนะครับซอยเสรีไทยหกสิบแปดแยกหนึ่งนะครับสามารถมารับชมได้ทุกวันเลยนะเปิดตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็นเลยนะครับ ยินดีให้บริการเลยนะครับมาดูผิวพรรณด้านขวานะครับ อาจจะมีริ้วรอยตรงนี้เล็กน้อยนะมองเห็นไหมเอ่ยตรงเนี้ยปั่นได้นะครับขัดสีออกนะครับ มีริ้วรอยเล็กน้อยบ้างเท่านั้นเองนะครับแต่สีเดิมๆนะผิวพรรณเดิมๆอยู่นะครับมาดูคัสซีซุ้มล้อด้านหลังฝั่งขวานะครับ เลขบอดี้เลขตัวถังนะตรงแน่นอนนะครับนี่เลขคมๆแบบนี้ไม่มีรอยตัดต่อนะครับ ผิวพรรณด้านขวาก็เนียนๆเช่นเดียวกันนะอาจจะมีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยนะครับนี่ที่อาจจะต้องเก็บงานนะครับแต่ตรงนี้ก็ไม่ได้กินเข้าไปในตัวสีนะ เป็นเหมือนคราบเล็กน้อยเท่านั้นเองน่าจะขัดสีออกนะครับเดี๋ยวขัดสีเคลือบเงาให้ใหม่นะครับในส่วนของฝั่งนี้นะครับทั้งคันสิไม่ใช่แค่ฝั่งนี้เพราะว่ารถคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ยังไงก็ต้องขัดสีเคลือบเงาทั้งคันใหม่อยู่แล้วนะครับแผงประตูฝั่งคนขับนะ ซีลเดิมๆหัวน็อตเดิมๆไม่มีแกะไม่มีไขไม่มีช้ำนะครับเจ้าของดูแลรักษาดีมากๆเลยเจ้าของเป็นชาวต่างชาตินะครับพอดีเขาต้องมีธุระกับต่างต่างต่างประเทศนะครับเขาก็เลยเอามาขายให้เพชรยนต์นะครับกระจกเป็นกระจกไฟฟ้านะครับออโต้บานคนขับกระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้าเรียบร้อยนะครับหัวน็อตเดิมไม่มีการแกะการไขนะซอกประตูเสาเอฝั่งคนขับนะครับนี่ สวยๆเนียนๆแบบนี้นะ หาอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนเสา A เสา B หัวน็อตไม่มีแกะไม่มีขายเลยนะครับ สติกเกอร์ลมยางตำแหน่งเดิม part เดิมโรงงานทั้งสิ้นนะครับ มาดูโครงสร้างฝั่งนี้กันบ้างดีกว่า เม็ดอาร์คนะคุณผู้ชม เม็ดอาร์คครบทุกเม็ดทุกจุดนะครับ การันตีโครงสร้างนะครับ อย่างที่แจ้งตั้งแต่แรกนะครับ โครงสร้างเดิมแท้แน่นอนนะครับ อาจจะมีงานสีเท่านั้นเองนะครับ ที่อาจต้องเก็บงานใหม่นะครับ เพราะว่ารถคันนี้ก็ยังไม่ได้ทำสปาปรับสภาพด้วยนะครับ สภาพก็จะเป็นประมาณนี้นะ ต้องรีบจับจองนะครับ รถทางเพชรยนต์เรานะ ขายดีมากนะครับ ขายได้เดือนหนึ่งมากกว่าร้อยประมาณร้อยห้าสิบคันได้นะครับ ทางเรามีเซลล์มากกว่า สามสิบ ท่านเลยนะ ไม่งั้นหลุดไปถึงท่านอื่นอย่างแน่นอนนะครับ ภายในนะพวงมาลัยหุ้มหนังสีดำนะครับ แอร์แบ็กมีให้คู่หน้าเรียบร้อยแล้ว พวงมาลัย multifunction ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ฝั่งซ้ายควบคุมเครื่องเสียงได้ รับสายวางสายได้จากตัวพวงมาลัยเลยนะครับ กุญแจนะครับ จะเป็นกุญแจรีโมทแบบนี้นะครับ แบบไขปกตินะครับ เดี๋ยวไปดูเลขไมล์กันนะ เหยียบเบรกนะครับ บิดกุญแจ สตาร์ทง่ายๆเลยนะ ชึ่งเดียวติดนะครับ เลขไมล์สามหมื่นสี่นะครับ ไมล์แท้ไมล์เดิมแน่นอน ไม่มีการกลับไมล์กอไมล์นะ เจ้าของเดิมนะครับ เขาซื้อรถกับทางเพชรยนต์ไปนะ ออกไปตอนรถหมื่นกว่ากิโลเมตรนะครับ พอขับแล้วก็เอามาขายที่เพชรยนต์เรานะครับ เพราะว่าเจ้าของต้องมีธุระไปต่างประเทศนะครับ เลยเอามาคืน <coughs> คอนโซลนะครับ กลางนะครับ อันนี้จอทัชสกรีนใช้งานได้ปกตินะ เดี๋ยวให้ดูกล้อง กล้องก็ใช้งานได้ปกตินะครับ นี่ กล้องใหญ่ๆแบบนี้นะครับ แอร์เป็นระบบ manual นะ ปรับได้สี่ระดับนะครับ ที่วางแก้วมีให้สองแก้วนะครับ เกียร์ไม่มีลอกไม่มีร่อนนะ Eco Mode Power Mode มีให้ครบนะครับ นี่ อันนี้ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะ เดี๋ยวทำสปาปรับสภาพให้อีกรอบหนึ่งนะครับ มาดูด้านบนนะครับ หลังคานะ ไม่มีรอยเจิม ไม่มีรอยขีดข่วนแต่อย่างใดนะครับ เบาะนะครับ เป็นเบาะหนังทั้งหมดเลย เบาะดำด้ายแดงนะ มีตารีโวด้วย สวยมาก สะอาดสะอ้านนะครับ เบาะไม่มีขาด ไม่มียับ ไม่มีย่นเลย เบาะเต็มเต็มใบใช้งานได้ปกตินะครับ มาดูด้านหลังกันสักนิดนึงนะครับ แผงประตูไม่มีช้ำเช่นเดียวกันนะครับ แผงประตูมีกระเป๋าจิงโจ้มาให้สองฝั่งด้วยนะ เก็บเอกสารเก็บสัมภาระต่างๆได้นะครับ มีที่ห้อยของด้วยนะ รับน้ำหนักได้สี่กิโลกรัมนะครับ เบาะหลังนะ ไม่มีขาด ไม่มียับ ไม่มีย่นเช่นเดียวกัน สวยๆนะครับ หาอยู่เอาเป็นว่าไม่ผิดหวังแน่นอนคันนี้ต้องรีบจับจองเลยนะครับ ไม่งั้นหลุดไปถึงท่านอื่นแน่นอนนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์นะ ผ่อนนานสูงสุด แปดสิบสี่ งวด งวดละประมาณหมื่นต้นๆ เท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวพาไปชมนะครับ ในส่วนของหน้าห้องเครื่องและตัวเครื่องยนต์กันต่อเลยดีกว่าครับ มาต่อในส่วนของเครื่องยนต์กันบ้างนะครับคันนี้ได้เป็นเครื่อง Common Rail นะครับเครื่องสี่สูบหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้า สองจุดสี่ E พัทนะน้ำมันเชื้อเพลิงดีเซลนะครับพาไปดูนะครับอันนี้คือสภาพเครื่องยนต์นะเพิ่งเข้ามาใหม่นะ เลขไมล์สามหมื่นนะครับไม่มีน้ำมันหยดไหลเยิ้มแน่นอน นี่เครื่องแห้งๆเลยนะครับ รอยมาร์กสีแต้มสีนะต้องบอกว่ายังมีให้เห็นเด่นชัดนะครับเลขไมล์น้อยๆเดี๋ยวเราทำสปาให้นะครับล้างห้องเครื่องให้ใหม่นะครับระบบเบรก เอ บี เอส มีให้หม้อลมปั๊มเบรกไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับ คานด้านหน้านะ สวยๆนะอาจจะมองไม่ค่อยชัดนะตรงนี้นะครับเดี๋ยวรอปรับสภาพให้ถ้ายังไม่ถูกขายไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมมารีวิวให้ได้รับชมอีกรอบหนึ่งนะครับปั๊ม R ปั๊ม L สองฝั่งนะครับอยู่ครบถ้วนแน่นอนนะครับการันตีรถโครงสร้างเดิมนะครับปั๊ม L อยู่ฝั่งนี้นะจะมีคราบฝุ่นเท่านั้นเองนะครับถ้ามองลึกๆเข้าไปนะครับก็จะเห็นนะพวกเม็ดอาร์คต่างๆนะอยู่ครบถ้วนทุกเม็ดนะครับ ปี หนึ่งแปดจุดหนึ่งเก้า นะครับเลขเครื่องยนต์เลขตัวถังนะแผ่นเพจนี้เดิมๆแน่นอนตรงแน่นอนนะครับ ซุ้มล้อซับในต่างๆสวยมากนะครับเครื่องเกียร์คลัตช์นะ นี่ เครื่องนิ่งๆนะเสียงเพราะๆแบบนี้เสียงใสๆนะครับ ฝากระโปรงนะครับมีการขยับนะเนื่องจากเก็บงานนะครับงานรอยสะเก็ดหินเล็กน้อยเท่านั้นนะครับแต่เป็นฝาแท้ฝาเดิมแน่นอนนะสติกเกอร์เหรียญบาทของเขาก็ยังอยู่นะครับฝาบางๆตัวนี้นะซีลนะครับเล็บจิกเข้านิ่มๆนะครับฝาเดิมนะตัวนี้นะครับที่สำคัญจะยืนยันได้ชัดเจนก็คือตรงนี้เลยนะครับ ตาปั๊มโตโยต้านะฝาแท้ฝาเดิมแน่นอนฝานี้นะครับ อาจจะมีเก็บริ้วรอยสะเก็ดหินบ้างเล็กน้อยเท่านั้นนะครับหากท่านใดสนใจนะคร่าวๆนะครับประมาณนี้ หากท่านใดสนใจคันนี้นะครับ Toyota Revo สองจุดสี่ E Prerunner นะครับสี่ประตูตัวสูงนะครับเกียร์ออโต้เลขไมล์สามหมื่นคันนี้ติดต่อเข้ามาหาผมได้เลยป๊อปเพชรยนต์ศูนย์ หก สี่ หก สี่ สอง สาม เก้า ห้า ห้าเบอร์โทรสามารถ add ไลน์ได้นะครับก่อนจากกันวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อที่ได้เพื่อที่จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตรถคันต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ